ค่อนข้างจะตึงเครียดครับ หลายวันที่ผ่านมานี้ก็ได้รับกระแสข่าว จากหลายทิศทางนะครับว่า ฐานกัมพูชาเนี่ยนะครับได้มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกำลังกันเข้าไป แล้วในบางพื้นที่นะครับอย่างที่อำเภอกันทราลักษณ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษ ก็จะมีทหารกัมพูชานะครับเข้าไปตรึงพื้นที่ พร้อมด้วยอาวุธครบมือ ฐานทหารในจังหวัดพระวิหารโดยเฉพาะที่ อำเภอจอมประสานในบ้านสวายจรุมและในฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยก็คือที่อำเภอกันทราลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร จากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่ามันมีเรื่องของทหารครับแล้วก็ตำรวจเนี่ย สนธิกำลังกันเข้ามา ในพื้นที่ชายแดนแล้วก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกำลังกันได้อย่างตลอดเวลา แต่ไฮไลท์มันก็มีอยู่ว่า พื้นที่ในฝั่งของกัมพูชานะครับ ก็เป็นอธิปไตยของกัมพูชานี่แหละ ได้มีการนำเรื่องของปืนใหญ่นะครับนำมาตั้งบนพื้นที่เขาสูง แต่ว่าปลายกระบอกปืนนั้นได้มีการหันหน้าครับมายังฝั่งไทย บริการของทหารกัมพูชาเนี่ยมันเริ่มที่จะขยับขยายขึ้นมา ท่านผู้ชมเชื่อไหม ในเรื่องนี้ครับฝั่งไทยเนี่ยไม่ได้อยู่นิ่งนะฮะเพราะว่า หน่วยทหารเนี่ยเขาก็มีข่าวกรองในพื้นที่ครับไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะครับ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับได้กลายเป็นกระแสข่าวดังแล้วแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะฮะเมื่อประมาณสักวันที่ 14 พฤษภาคม แล้วก็กลายมาเป็นข่าวดังในวันที่ 17 พฤษภาคม หลังจากที่กองกำลังสุรนารีเนี่ยนะครับหรือว่านักรบชุดดำนี่แหละท่านผู้ชม ได้มีการลาดตระเวนนะครับไปตามพื้นที่ต่างๆทีนี้การลาดตระเวนเนี่ยก็จะเน้นพื้นที่ที่บอกว่าเป็นพื้นที่ที่มีปัญหากับทางฝั่งของกัมพูชาโดยเฉพาะพื้นที่ทับซ้อนนะครับ ก็อยู่ในกรอบ MOU 43 นี่แหละที่ฝ่ายไทยกับกัมพูชาเนี่ยตกลงกันไว้ว่าตรงไหนที่เป็นเขตที่เรียกว่า No Man Land นะฮะก็คือเขตที่ มันไม่สมควรนะฮะจะมีทหารประจำการอยู่ที่นี่หรือจะมีประชาชนที่มาจากทั้งสองฝ่ายฮะทั้งไทยและกัมพูชาเนี่ยจะมาใช้พื้นที่ตรงนี้เช่นมาปลูกผักปลูกพืชมีการมาปลูกบ้านเรือนไม่ได้ฮะ ไม่ควรจะมีการเข้ามากระทำแบบนี้คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องแยกแต่ว่ากำหนดกรอบก็คือว่าสามารถที่จะให้กำลังพลนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยเดินตรวจตาได้ครับข้างละ7นายโดยประมาณนี้ฮะฝั่งกัมพูชา7นายฝั่งไทย7นายกองกำลังสุรนารีนะครับหรือว่านักรบชุดดำเนี่ยเรียกว่าเป็นนักรบที่โหดที่สุดเลยฮะชุดนี้เรียกว่าไม่พูดมากครับไม่ต้องเจรจามากเอาคำเดียวว่าจะถอยหรือจะถอนไหมชัดเจนฮะเป็นนักรบที่ดุมากแล้วก็เคยมีการเข้าไป สอนมวยกับทหารกัมพูชาเมื่อประมาณปี 2554 นะครับจนทำให้ทหารกัมพูชาเนี่ยไปหวันกันหลายคนนะครับถึงขนาดที่โฆษกเนี่ยต้องร้องไห้ ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็กลายเป็นกระแสข่าวในวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่นะครับ จากกองกำลังสุรนารีเนี่ยก็พบว่าทหารกัมพูชา จำนวนหลักร้อยนะครับอาวุธครบมือมีการเข้ามายึดพื้นที่ 745 แถวช่องบกบริเวณพื้นที่สูงเนี่ยแล้วก็มีการมาขุดคูเรสและพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ตั้งอยู่ในเขตอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับขุดคูเรสสร้างสนามเพาะเตรียมตั้งฐาน เรียกได้ว่าสามารถที่จะเสริมกำลังระดับกองร้อย ทีนี้จากการเข้าไปตรวจพบที่มาจากกองกำลังสุรนารีเนี่ยนะครับก็พบว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยมันเคยมีมาก่อนแต่ก็อยากจะให้มันชัดเจนนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับฐานกัมพูชาเนี่ยมันจะทำอะไรคือข้อมูลที่ข่าวกองเขาก็มีมาบ้างแล้วแต่ต้องการที่จะ จับให้มันแน่นจับให้มันชัดเจนนะท่านผู้ชมเหมือนกำลังจะไปจับผู้ร้ายเนี่ย ต้องจำนนด้วยพยานหลักฐานคือแรกๆเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ากำลังจะทำอะไรแต่ก็ปล่อยให้มันทำไปเพื่อต้องการสร้างหลักฐาน ฝ่ายไทยเนี่ยถือว่าฉลาดฮะแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยถึงกับเงิบครับไม่คิดว่า ทหารไทยเนี่ยจะเดินทางแล้วก็ไปตรวจตาพื้นที่ดังกล่าว เนื่องจากอะไรรู้ไหม วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาครับแล้วก็เดินทางมาพร้อมกับ คณะนายทหารนะครับระดับสูงเดินทางมายังฝั่งไทย เพื่อต้องการมาไกล่เกลี่ยปัญหาเรื่องของข้อพิพาททางด้านดินแดนแล้วก็สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชา โดยเนื้อหาก็คือว่าสถานการณ์ดังกล่าวนั้นมันเกิดความตึงเครียดแล้วนะ จนทำให้ทั้งสองฝ่ายนะครับก็เลยมีการเข้ามาตกลงกันว่าเอาอย่างนี้แล้วกันสถานการณ์มันตึงเครียดและถอยกันคนละก้าวจะดีสักกว่า ในประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยนะก็คือทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ก็เลยบอกว่าก็ถอยกันคนละก้าวครับ ตรงนี้นะฮะได้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมไทยว่าเอ๊ะเราจะถอยทำไมล่ะอย่างพื้นที่ปราสาทตาเหมือนธมเนี่ยนะครับมันก็เป็นของไทย จนกระทั่งกัมพูชาเนี่ยเขาก็ลุกเข้ามา ท่านผู้ชมรู้ไหมการกระทำของกัมพูชาเนี่ยเรียกว่า มันเป็นแผนการที่แยบยลนะไม่คิดว่าทหารไทยเนี่ยจะรู้จริงๆแล้วทหารไทยในพื้นที่เนี่ยเขารู้พฤติกรรมครับ ทหารไทยในพื้นที่เนี่ยเขาไม่ไว้เนื้อเชื่อใจพฤติกรรมของกัมพูชาตั้งแต่เริ่มแรกเดิมทีแล้วเพราะอะไรรู้ไหม ส่งทหารเข้ามาก่อกวนนะฮะ ในพื้นที่ปราสาทตาเหมือนธมหรือแม้แต่พื้นที่อื่นๆเนี่ยนะครับต้องการจะสร้างสถานการณ์ให้ดูแล้วว่ามันแรงแล้วนะมันเกิดความตึงเครียดก็ตนเองนี่แหละเป็นคนสร้างสถานการณ์ขึ้นมาแล้วตนเองเนี่ยแหละก็มีการข้ามฝั่งมาเจรจากับฝั่งไทยว่าโอ้สถานการณ์มันแย่แล้วครับพี่สมควรที่จะ ถอยคนละก้าวแล้วยังไงฮะเขาก็คิดว่าเกมของเขาเนี่ยนะครับในเบื้องสูงนะ ใช้นักการเมืองฮะใช้ทหารระดับสูงเนี่ยเข้ามาเจรจากับฝั่งไทย เพื่อต้องการให้ถอยคนละก้าวจากการกระทำของตนเอง แต่ก็โชคดีที่ว่าทหารไทยเนี่ยก็รู้เกมครับไม่ยอมถอนทหารออกจากพื้นที่ปราสาทตาเหมือนธม ก็บอกว่าพื้นที่ที่ยังมีปัญหากันอยู่ครับก็คือ MOU 43 นี่แหละก็บอกว่าเอาถอยกันคนละก้าวถอยนะบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าอะไรมันจะเกิดขึ้น นี่ฮะคือเล่ห์เหลี่ยมของกัมพูชาแหละ ต้องการให้ทหารไทยถอยฮะตาม MOU 43 ก็คือให้ถอยห่างกันเป็นหลักกิโลเมตรแหละ ฝั่งฐานกัมพูชาเนี่ยเขาก็คิดว่าเอาละเว้ยเบื้องบนเนี่ยนะฮะอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะระดับนายพล4ดาว3ดาวเนี่ยมีการเข้าไปเจรจาและคิดว่าไอ้พื้นที่ที่มีปัญหากันเนี่ยโล่งและไม่มีทหารไทยลาดตระเวนอย่างแน่นอนฮะก็เลยเอาซะเลยฮะสบโอกาสไปขุดคูเลส สร้างสนามเพาะนะครับเพื่อต้องการมาสร้างฐานที่มั่นก็เพราะว่าเบื้องบนเนี่ยเจรจาและไอ้เบื้องล่างเนี่ยนะครับก็มีการส่งทหารเข้าไป อาวุธครบมือฮะแล้วก็มากันหลักร้อยแล้วการกระทำดังกล่าวเนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นการละเมิด MOU ฮะหรือว่าฉีกแล้วท่านผู้ชมเอางี้แล้วกัน ฉีกข้อตกลงครับที่มีการมาพูด กับฝั่งไทยในวันที่1พฤษภาคมที่ผ่านมาพี่ครับถอยคนละก้าวดีไหมเพื่อลดดีกรีความร้อนแรงที่ตนเองนั้นเป็นคนก่อเรื่องทั้งหมดฮะ ไม่ได้เกิดจากทหารไทยเลยฮะ ฝั่งนู้นก่อเรื่องกับกลายเป็นว่าทหารไทยเนี่ยต้องถอยเอ้ยถามว่าอย่างนี้มันใช่หรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า กองกำลังสุนานารีเนี่ยถือว่าเป็นกองกำลังที่ชัดเจนนะแล้วก็รู้เหลี่ยมเขมรตั้งแต่แรกแล้วครับคือเราเนี่ยก็ได้ยินข่าวมาในเรื่องของศาลาตีมุกและที่ถูกเผาข้อมูลดังกล่าวก็มาจากกองกำลังสุรนารีและก็กรณีที่มีการเข้าไปบุกยึดเนิน745ช่องบกเนี่ยนะครับอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมันก็มาจากการเข้าไปตรวจสอบของกองกำลังสุรนา